คุ้นๆว่ะ
อวตาร
ตอบครับ อวตารผมได้ยินคำตอบผมได้ยินคำตอบผมรู้สึกแล้วมันคุ้นๆเหมือนอวตาร
14
14
โอ้ย ตอบไม่ได้มึงกลับบ้านไปเลย
นะเฮ้ยอันนี้เราต้องแยกกันกดปะ
เออก็กดแล้วอ่ะ
อ้าวกด
กดแล้วครับ
อ้าวเราไม่ได้กดเหรอรู้อ้าว
ไม่เป็นไรเกมแรกถือว่าเซิร์ฟปล่อยให้พี่โฟกโดนไปก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่มา
สวัสดีครับพวกเรา Aricat Studio
ครับ Aricat Studio
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายภาพยนตร์จากแผ่นป้ายกัน
ถ่ายภาพยนตร์จากแผ่นป้าย
ครับผมก็คือจะมีแผ่นป้ายให้ทั้งหมด 25 แผ่นมีภาพยนตร์ทั้งหมดประมาณ 5 เรื่องนะครับก็คือเปิดที่แผ่นป้ายทายกันใครทำไม่ได้ทายผิดทายแพ้มะนาวคุณดูหนังเยอะไหม
ฮะ ผมดูหนังไหมหรอมีบางหนังที่ผมติดเป็นประจำ
เดี๋ยวแล้วไป
นะ
อ้าว
ขอไม่เอาเป็นผมถ้าผมมันจะดูแบบห่าง
เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเริ่มจากโอเค
โอเค 5 4 3 2
คุณดูหนังเยอะไหมคุณโก้ มึงดูหนังเยอะไหมปกติ
ดูหนังไหมหรอมีบางหนังที่ผมดูเยอะเลยช่วงเนี้ย
เฮ้ยหนังฮอลลีวูด
เฮ้ยพูดไม่ได้
อ๋อพูด
ใช่เหรอ
เดี๋ยวโดน
ไม่ได้
ใช่เหรอ
ก็ถือว่าดูพอสมควร
ดูพอสมควรเดี๋ยวรอดูวันนี้ถ้าคะแนนผมเยอะแสดงว่าผมดูมาเยอะจริง
แต่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยผ่านหนังมาเยอะมาก
เป็นนักแสดง
ไม่ใช่ดูมาเยอะดูมาเยอะ แล้วอย่าง Pook อ่ะอย่าง Pook กับโซ่เป็นไงบ้างดูหนังเยอะไหมปกติ
ไม่ค่อยดูเลย
ไม่ค่อยดูเล่นเกมอย่างเดียว
ใช่
ส่วนใหญ่ไปเที่ยวอย่างเดียวครับไม่ค่อยได้ดูหนังเราสายอนิเมะ
อ๋อสายอนิเมะ
เดี๋ยวอนิเมะเดี๋ยว Pook กับพี่โซแบบ
โอเคโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแบ่งทีมกันก่อนอันดับแรก
คือต้องบอกกันว่าเราจะแบ่งทีมเป็น 2-2แล้วก็ช่วยกัน
ครับ ครับ
ซึ่งในแต่ละรอบอ่ะเราจะมีหนึ่งคนที่เลือกมาเลยว่าจะเป็นคนที่โดนทำโทษจะไม่สามารถตอบได้ถ้าตอบไม่ได้ก็เพื่อนรับแทน
ครับ ครับมาเริ่มแบ่งทีมกันเลยกำแบ
ค แม่
อันนี้ต้องออกไปก่อนไหม
ออกก่อนไหมหรือว่าค่อย
ออกก่อนเลยออกก่อนเลย
แล้วเรากำแบเหมือนเดิม
แม่
ดังอย่างนี้เลย
โอ้โหแม่งเหมือนเตรียมกันไว้
ไม่
เราชนะแล้วพี่ผ่านหนังมาเยอะ
ในเมื่อคุณผ่านมาเยอะอ่ะคุณมาเป็นตัวโดนก่อนเลย
อ้าวเป็นแบบนั้นไป
เอาแบบนั้นเลย
ได้เดี๋ยวผมเป็นคนโดนก่อนเฟย์ผมเป็นคนโดนแล้วให้น้องโต้เป็นคนทายก่อน
เอาไงเราเป่ายิงฉุบไหม
เป่ายิงฉุบเลยเหรอ
เป่ายิงฉุบไปเลย
มา
แฟร์ๆไปเลยทีเดียวเลยหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสองปึ๊บโอเค
โอเคมาก็คือในรอบนี้นะครับคนที่จะเป็นคนโดนรอกินมะนาวคือผมกับโก้นั่นเอง
ใช่
และส่วน Pook กับน้องโซ่เนี่ยจะเป็นคนตอบมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
โอเคครับข้อแรกมา
ข้อแรกใครเลือกก่อนเฮ้ยผมขอเลือกก่อนแล้วกันน้องผมไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่
ใครจะได้เปิดก่อน
อ่า
เลือกเลยเลือกเลย
คุณดูถูกทีมตัวเองอ่ะ
14
14
โอ้ย
ตอบไม่ได้มึงกลับบ้านไปเลย
นะเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะมันคือมาเวลหรืออะไร
ไม่
มาเวล
หนังเฮ้ยอันนี้เราต้องแยกกันกดป่ะ
เออก็กดแล้วอ่ะ
อ้าว
กดแล้วครับ
เขาต้องแยกกันตอบเหรอ
เออใช่ครับไม่เป็นไรเกมแรกถือว่าเซิร์ฟปล่อยให้พี่โฟกโดนไปก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่มา
รู้ กูกินเลยได้ไหม
ไม่เดี๋ยวคือแบบพุกต้องดูก่อนจากทรงแว่นนะพี่นะคือทรงแว่นอย่างเงี้ยมันจะมีหนังอยู่ประมาณ5เรื่องนี่มันจะเป็นแว่นอย่างเงี้ย
รีบตอบเลยยิ่งพูดเขายิ่งดูแย่
แฮร์รี่พอตเตอร์
ถูกต้องครับ
ไม่คือกูไม่รู้จะหงุดหงิดคนทำโจทย์ที่แม่งง่ายเกินไปหรือหงุดหงิดไอ้เชี่ยทีมกูที่แม่งเปิดเจอหน้าแฮร์รี่ โอ้ย
ทีมพี่ไม่กดตอบเองอ่ะ
เมื่อกี้ก็มัวแต่
แม่งพอเปิดปุ๊บแม่งโอ้โหกันทุกคนเลยกูก็ไม่เห็นมีใครกดสักที
มา
จัดเลยนะ
ครับ
ป้า
โอ้ย
แล้วทีมงานไม่ได้เตรียมน้ำไว้ด้วยเชี่ย อันนี้คือ pre-acting ว่าเปรี้ยวใช่ไหม
เปรี้ยวจริงเปรี้ยวจริงเอามาก็ทีมโก้กับพุกได้ไป1คะแนน ไปครับไปกันต่อที่ภาพ2เลยเดี๋ยวเพิ่งเมื่อกี้ผมแพ้ ผมให้ก่อนน้องผมเลือกทีได้ไหม
คุณจะเอาอย่างนี้ต่อเลย
ผมอยากลองของ
ได้ลองของ
จัดไปก็
รีบๆดูแล้วกันรอบนี้เลข6
เลข6ครับ
อะไรวะ
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้เริ่มมันหน่อย
คุ้นอยู่นะ
คุ้นเหรอ
มันไม่ใช่ปลายกระบอกปืนรถถังใช่ไหมมันเหมือนเป็นท่ออะไรอย่าง
ไม่รู้
มันเหมือนเป็นท่อ
ไอ้เรื่องกูสาวด้วย
กูเขาพูดคุณตั้งนานเมื่อไหร่จะมาคุยกับกูวะกูก็รอคุณอยู่
หนังสงครามอ่ะเฮ้ยวิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
ตอบผิดเป็นอะไรไหมนะลืมละ
ตอบผิด
ตอบผิดโดนตีไง
ตอบผิดโดนตีจะลองเราจะลองตอบไหม
กูด้วยไปต่อเลย
ลองกดกิ่งเลย
รอดีกว่ารอดีกว่า
รอใช่ไหม
เปิดภาพ
ไปทางคุณเลือกบ้าง
25
โอ้โห
โอ้โหเปิดทำไมเนี่ย
จากหินก้อนเนี่ยนะผมรู้เลย
เอ้ยแต่มันคุ้นๆเหมือนกันนะเรื่องนี้
ไม่แน่จริงคุณก็บอก13ไปเลย
งั้นผมขอไปต่อแล้วกันคุณก็ไม่
เราไม่มีใครทายนะ
ไม่มีใครทาย
งั้นแน่จริงคุณทาย13ดิ
งั้นผมเอา13เลยแล้วกัน13ครับ
โอ้โหกลางใจเธอเลยนะอุ้ย
เอ้ยผมกดก่อน
ผมกดแล้วมันไม่มีเสียงอ่ะไอ้เหี้ยกดอย่างเงี้ยกดไปแล้วอ่ะ
ก่อนจัดไปคำตอบคือ Transformer
บ้าไอรอนแมน
ไอรอนแมนอะแดกมะนาว
Transformer ถูกครับ
กดแล้ว
โอ้ด้านข้างมันดูไม่ออกเฮ้ยแต่เมื่อกี้ทีมผมวิเคราะห์ว่าเป็นหนังสงครามนี่ถูกต้องใช่ไหมจากทางด้านซ้ายเป็นจานดาวเทียมนั่นนะเอามามะนาวเลยดีกว่าป่ะพูดเยอะไปแล้วผมขออนุญาตเป็นชิ้นนี้แล้วกัน
ผมต้องโดนแทนใช่ไหม
เพราะว่าคุณให้ชิ้นเล็กผม
จัดไป
ก็ให้ชิ้นเล็กคุณคืน
แกน
เดี๋ยวเอาเม็ดออกก่อนเดี๋ยวติดคอตาย
ผมขออนุญาตใช้เล็บได้ไหม
ได้
เอามาครับขออนุญาตนะ1 2 3
บี้นานด้วยบี้นานด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเข็ดฟัน
เอาละครับตอนนี้คะแนนก็เสมอกันไป1-1ก่อนนะครับ1-1มาเดี๋ยวสลับบ้างสลับบ้าง
มาเปลี่ยน
มาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มภาพต่อไปกันเลย
มีกี่รูปนะ
มี 5 ลูกไม่ต้องห่วงสบายสบายพี่ไหวพี่ไหวให้เขาเลือกก่อนให้เขาเลือกก่อน
มีห้าลูก เลือกก่อนเนาะ
วนรอบเนี้ยมาริม
เปิด10โอ้โห
โอ้โหย
คุ้นๆว่ะ
เอามาแต่
ตอบครับ
อุ้ย
อวตาร ผมได้ยินคำตอบผมได้ยินคำตอบผมรู้สึกแล้วมันคุ้นๆเหมือนอวตาร อ่ะใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้คุณตอบว่าอะไรนะ
อวตาร
อวตาร
เป็นคำตอบที่
ครับ
ถูกต้อง
มันไม่ได้ชื่อหนังอวตารมันชื่ออวตารหรือเปล่า
อะไรเอาอวตารอวตาร
เออตายไง
อวตารแดกมะนาวอวตาร
ก็สะกดผิดอ่ะคุณออกเสียงผิดอ่ะ
อวตารแดกมะนาวแดกมะนาวอวตาร
ชิ้นไหนดีนะ
มา
เอาไปทำโทษก่อนเลย
อื้อหือ
น้ำอย่างเยอะ
เข้าปากกูแบบ3 หยด หน้าที่เหลือหน้า
ผมจำไว้เลยนะเมื่อกี้โซ่มันเลือกชิ้นใหญ่ที่สุดในจานเลยเมื่อกี้
เปลี่ยนเอาพี่โฟกมาเลยเปลี่ยนเอาพี่โฟกมา
เอ้ยยัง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 แล้วทีมของโฟกได้ไป2 คะแนน2-1ครับตอนนี้
ว่า
โอเคครับมาต่อไปเกมที่4
เมื่อกี้ผมไม่ได้คะแนนผมขอเปิดต่อเลยได้ปะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เอา21แล้วกันซ้ายล่างเลย
โอ้ย
อุ้ย
อะไรวะ
อะไรวะตึกตึก ตึก
หนังไซไฟ
สไปเดอร์แมนภาคที่
มีภาคด้วย
แอนดรูว์การ์ฟิลด์เล่น The Amazing Spider-Man ครับ
เย็ดเค
สไปเดอร์แมนเป็นคำตอบที่
เดี๋ยว แอนดูกาฟิลคือใครครับหลังมาก
ไอ้กาฟิลไอ้ตัวสีส้มๆที่เป็นแมวอ่ะ
ไม่ใช่น้องแมว
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนครับ
สไปเดอร์แมนเป็นคำตอบที่ถูกครับ
นี่แอนดรูว์การ์ฟิลด์ด้วยผมบอกเลย
รู้ได้ยังไงวะ
ไม่เมื่อกี้แม่งมีเงาสะท้อนไปที่ตึกไอ้เหี้ยชุดสไปเดอร์แมน
นะครับ ก็แล้วแต่เลยสุดท้ายคุณก็ต้องกินมะนาวอยู่ดีคุณจะพูดอะไรก็ได้คุณจะพูดอะไรก็ได้ภูต้องบอกผมชอบฮีโร่มาเวลพอสมควรแล้วก็แอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยเป็นสไปเดอร์แมนในใจเลยนะครับเขาจะมี
ไปต่อ
ไม่อยากฟัง
เอาแบบเข้าปากได้ไหมไม่เลอะได้ไหม
ได้
อื้อหือ
เค็มไหม
ไอ้เหี้ยอันนี้เข้าลิ้นทุกหยดความเปรี้ยวอยู่จุดเดียวเลยไอ้เหี้ย
เอาละเดี๋ยวมาสรุปคะแนนกันแป๊บนึงก็ทีมพุกได้ไป1คะแนนส่วนทีมผมได้ไป3 คะแนน
โอ้เอ้ยอย่างงี้ก็เท่ากับว่าแพ้แล้วดิ3-1ใช่ป่ะ
แพ้ ไม่แพ้ไม่เป็นไรสุดท้ายมันได้กินมะนาวแบบ real time ผมสะใจตรงนี้เปลี่ยนมาผมมาผมสองภาพแล้วเป็นผมภาพสุดท้ายบ้างเอาไปเริ่มเกมสุดท้ายกันเลยครับผมให้ทางเขาเลือกก่อนให้เขาเลือกก่อน
เปลี่ยน
เรานำเยอะละ
เขาแพ้เรานำเยอะแล้ว
โอ้14
ต้องเตรียมกดด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วเฮ้ย
รู้แล้วเฮ้ยกูตอบแล้วมาดิมาดิ
เฮ้ย เฮ้ยไปเลย คุณ ห้ามตอบเอ้ยปรึกษาก็ได้ไหมเนี่ย
ต้องตอบเลยต้องตอบเลย
ตอบเลยเฮ้ยคุณห้ามพูดคุณอยู่ในหมวดโดนกับผมนึกดีๆนึกดีๆ
มึงดูหนังรถมีไม่กี่เรื่องอยู่บนทะเล
อ๋อ
นี่ด้วย
Fast and Furious
ไปเลยพี่เนี่ยถูกต้อง
<laughs>
ไม่แล้วประเด็นคือจะไปแย่งเขาตอบด้วยไอ้สัตว์เขาไปกดเฉยเลยไปกดเฉยเลย เขาตอบอยู่
ไม่กูกำลังช็อกอยู่กูเลยแบบกดดีบอกว่ากดดีบอกว่ากิ้งของกูกิ้งเลยกูนึกไม่ออกเลยกูแบงค์เลย
คุณมี detail สำหรับภาพนี้ไหมครับ
ผมจำชื่อภาคไม่ได้ชัวร์ๆแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่เขาแบบเหมือนจะหนีออกมาจากอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นแก๊งรถซิ่งนี่แหละออกมา
เรือดำน้ำไงเรือดำน้ำ
ภาค เจ็ดหรือหกประมาณนั้นเนอะประมาณนั้น
ภาคหลังๆแล้ว
เจ็ด
เอามาภาคผสมแล้วกันสำหรับภาคนี้ โอเคอ่ะมาผมโดนใช่ไหม
ใช่
แม่งเอ้ย
ไม่เราคิดยอดรวมไปเลยเราสองซีกเลยก็ได้นะ
เฮ้ยไม่ได้เราต้องต่อซี่
เราไม่ได้เปลี่ยนกฎเราแค่บอกว่าโดนทำโทษเราไม่ได้บอกว่าหยิบกี่เม็ดได้กี่ซีกได้ใช่ไหมล่ะ
มีหลายคลิปนะที่ต้องเจอกันนะ จะเอาผมใช่ไหม
นี่ผมจัดให้เลยซี่นี้แบบช่ำๆเอานะ
เผื่อไม่ผสมผม
มาครับ
ป๋าเขาให้
ที่สำลัก
ลิ้นกูไม่รู้รสละ เปรี้ยวมาก
โอเคก็แข่งขันจบไปแล้วนะตอนนี้สรุปคะแนนเป็นว่าทางด้านของทีมพี่โฟกเนี่ยได้ไป 3คะแนน
ครับผม ครับ ครับผม
ส่วนโก้กับ Pook ได้ไป2คะแนน
เฉือนกันนิดนึงเฉือนกันนิดนึง
โอ้โห ใช่ใช่ก็
ครับ
ถือว่าเป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้ที่ได้มาถ่ายคลิปแรกเลยลงช่องของพวกเรา
โอ้โหสนุกสนุกสนุกผมชอบมากปกติดูแต่แบบใน YouTube อยู่บ้านนะครับพอมาเล่นเองก็สนุกนะพอมันเป็นแบบว่าขึ้นโจทย์ขึ้นอะไรดีแบบลุ้นตามทำให้เราแบบว่าสนุกมากวันนี้ครับ
ผมมาสนุกสุดละไม่โดนอะไรเลย
กูเห็นด้วยกูเห็นด้วยกูเห็นด้วยอันนี้
เอา Pook อ่ะ
ดีสนุกแต่ก็แบบอยากเอาชนะมันแบบเดี๋ยวคลิปหน้ากูต้องชนะบ้างแหละ
เอ้ยเขาแพ้นี่ว่ะ เขาแพ้นี่ว่ะ
มันคงไม่ได้แบบออกแนวแบบกูแพ้ตลอดอะไรเงี้ยเป็นตัวโดนไม่ได้ไปจบครับจบครับปิดรายการ
เอ้ยเขาแพ้นี่ว่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นคลิปแรกของพวกเราเลย Aricat Studio อาจจะมีผิดพลาดตรงไหนประการใดก็คอมเมนต์ได้สามารถ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าแนะนำติชมกันได้พวกเราก็จะนำไปพัฒนาปรับปรุงกันต่อนะครับ
ได้ พวกเรายังใหม่อยู่พวกเรายังใหม่อยู่ครับ
ใช่ใช่ดูมะนาวยังเป็นมะนาวเดิมอยู่เลยแม่งเริ่มบูดแล้ว
มาแล้ว
เดี๋ยว
นะครับ
โอเควันนี้ก็หมดหน้าที่แล้วเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับสวัสัดีครับเอ้ย
สวัสดีคร บ